นาย ณภัทรตอบชัดสถานะใบเฟิร์นหลังแม่หมูไฟเขียวอยากได้เป็นลูกสะใภ้ นาย ณภัทรตอบแล้วสถานะใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหลังแม่หมูไฟเขียวอยากได้เป็นลูกสะใภ้เผยสาวๆแห่เขียนใบสมัครขอเป็นแฟนเพียบ เรียกได้ว่าเป็นพระเอกกุมหัวใจสาวๆไปแล้วทั่วบ้านทั่วเมือง สำหรับหนุ่มมากเสน่ห์อย่างนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานะหัวใจในตอนนี้ว่า ตอนนี้คุณแม่อนุญาตแล้วมีสาวๆเข้ามาสมัครเป็นแฟนเยอะไหมเป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะ มี ไอ จี Direct มากรอกมาเป็นใบสมัครจริงๆก็มีผมก็ตกใจเหมือนกันก็ขอบคุณมากดีใจมากอ่านแล้วนั่งยิ้มอยู่คนเดียว เลือกได้บ้างหรือยังสาวๆที่เขียนใบสมัครเข้ามาก็มีเล็งไว้แล้วนะเล็งว่าคนนี้ทำอาหารน่ากินมาก ชอบผู้หญิงแบบไหน ก็แบบที่เคยให้สัมภาษณ์ไปชอบผู้หญิงตลกอารมณ์ดีอยู่ด้วยแล้วแฮปปี้ทำให้เรายิ้มได้ ได้ยินข่าวว่าแม่ชอบใบเฟิร์นพิมพ์ชนกหรอใช่ใช่แม่เขาชอบมากเลยครับ แล้วนายชอบไหมผมก็ชอบแต่ชอบแบบเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ไง แต่แม่บอกอยากได้ใบเฟิร์นเป็นลูกสะใภ้นะ เขาพูดหรอคือประมาณว่าใบเฟิร์นเขาอารมณ์ดีบางวันผมพาแม่ไปกองเขาก็จะเหมือนคุยกันถูกคออะไรอย่างนี้คือเหมือนมีเพื่อนน่ะเขาก็จะเมาท์มอยกันตลอด อย่างใบเฟิร์นก็ตรงสเปคเราเลยนะใช่ใบเฟิร์นเป็นคนน่ารักจริงถ้าใครรู้จักเขาจะรู้ว่าใบเฟิร์นเขาน่ารักนิสัยดี กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งคิดว่าจะจิ้นกันกว่าเดิมไหม ถือว่าเขาชื่นชอบแล้วกันทำผลงานอะไรออกไปแล้วเขาชอบจริงๆเราต้องร่วมงานกันเป็นปีและเราก็ตั้งใจกันมากเลยก็ดีใจถ้ามีคนชื่นชมเราทั้งคู่ จะใส่เกียร์เดินหน้าจีบใบเฟิร์นไหมเขาก็โสดเราก็โสดเอางานก่อนเดี๋ยวรอดูสร้อยสะบันงาตอนนี้ทุกคนคือใส่เกียร์ทำงานอย่างเดียวเลย เห็นว่าใบเฟิร์นมีซื้อของให้คุณแม่นายด้วยอ๋อใช่เขาซื้อเสื้อมัดย้อมให้คุณแม่ผมวันนั้นเขาใส่มากองแล้วแม่เขาไปทักใบเฟิร์นก็เลยซื้อมาฝากแม่บอกตอนฉันสาวๆฉันก็เหมือนใบเฟิร์นเลยนะ ผมก็ถามแม่ว่าเหมือนตรงไหนแม่บอกหุ่นแม่ก็สวยหน้าตาแม่ก็สวยอะไรอย่างนี้ คิดว่าใบเฟิร์นคิดอะไรกับเราไหมเพราะมีซื้อของให้แม่เราด้วยไม่ไม่เป็นเพื่อนกันทำงานด้วยกันแล้วแฮปปี้มากเราจะช่วยเหลือกันตลอดจากที่เคยร่วมงานจากภาพยนตร์กันมาบินไปหลายประเทศเราก็จะสนิทกันเป็นเพื่อนกันและใบเฟิร์นก็เป็นคนที่น่ารักเวลาทำอะไรบางอย่างก็จะรู้กันหันมามองก็จะรู้แล้วว่าคิดอะไรอยู่ ตอนนี้เป็นเพื่อนกันหรอตอนนี้เป็นเพื่อนกันทำงานกันไปก่อนเพราะตอนนี้ทำงานหนักกันทั้งคู่ อนาคตอาจขยับจากเพื่อนเป็นอีกสถานะไหมก็บอกไม่ได้ครับเพราะเป็นเรื่องที่มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด